มาจับลูกกับเมียไง เนี่ยกลัวน้องอามมาจับลูกกับเมียเขาก็เลย ปกป้องเขาปกป้อง
ไม่ทำแล้วนะ
เห็นไหมเขาปกป้อง ปกป้องเขาปกป้อง เห็นไหมเขาจะไม่ให้ใครเข้าใกล้ลูกกับเมียเลยเห็นไหมคะ ให้เข้าใกล้ลูกกับเมียเลย เห็นน้องอามปรีมาเลย ไปถือจานมาด้วยเขาก็ต้องรู้ว่าให้ผลไม้เขาหรือว่าให้ของกินเขาไงเขาจะปรีมาหาเลย ไม่รู้เขากินถั่วหรือเปล่าเนาะ ถั่ว ฝักยาวที่ พองๆอ่ะไม่รู้กินหรือเปล่า น้องเพชรต้องไปหาคนนู้นคนใส่เสื้อขาวนะน้องเพชร นู่นน่ะคนเสื้อขาวนู่นน่ะนู่นน่ะ
มีอีกไหมอ่ะ
นำไปหาคนเสื้อขาวเลย
มา
เออ น้องอามกลัวมากเลย ดูเพชรน้องเพชรจะไม่ยอมให้น้องอามเข้าใกล้เลย เนี่ยเขาจะไม่ให้เข้าใกล้เมียกับลูกนะ เพราะน้องเพชรนี่จะรักเมียกับลูกมากแต่เวลากินอะไรนะ จะให้เมียกับลูกกินก่อนนะน้องเพชรจะกินที่หลังถ้าเหลือจะจากลูกกับเมียถึงจะกิน จะให้เมียกับลูกอิ่มก่อนเลย ปกป้องมากเลยรักมากเลยอ่ะ ตายไปตัวหนึ่งแล้วตอนแรกมี2ตัวนะคะลูกโดนทับตายไปตัวหนึ่งแล้วนี่เหลือตัวเดียวแล้ว คุณจะเคลียร์อะไรกับน้องเพชรไม่มีคนจะคุยแล้วไงมีคนจะคุยด้วยไงก็เลยมาคุยกับน้องเพชรกับน้องพลอยแล้วน้องอาร์มตอนนี้
ผมเอาอาหารมาให้ไง
เอาอาหารมาให้
เพราะว่าพอเขาเห็นผมเนี่ยเขาก็วิ่งมาจิกเลยอ่ะ
ใช่
ใช่แล้วผมเลย
ไม่หนูถือจานมาด้วยไงเขาเลยรู้ว่าหนูจะให้อะไรเขานั่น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 ไม่ให้อาร์มเข้าใกล้ คุณมีอะไรคุณจะเคลียร์เขาเคลียร์เขาเลย คุณอาร์มเคลียร์เขาเลยคุณจะเคลียร์อะไรเขาคุยเขาเลย น้องเพชร น้องเพชร อ้าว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 คุณบอกคุณจะมาเคลียร์เขาเคลียร์สิคุณจะวิ่งหนีเขาทำไมเล่า เอาคุยกับเขาดิ คุณเดินเข้ามาคุยกับเขาดิ เออเออ
มาตรงนี้มาตรงนี้
เออเออ
มาตรงนี้
มาคุยกับหาแล้วเหรอ
เออไม่มีคนคุยด้วยไงอันนี้ก็เริ่มคุยกับ น้องเพชรน้องพลอยแล้ว เฮ้ยอย่าจานนะ อ้าว เอาสิเข้ามาคุยสิคุณจะหนีเขาทำไมเล่า เอาเอาเอา เอา เอาเอา มีการดูเชิงมีการดูเชิงแต่คนอื่นไม่เท่าไหร่กันน้องอาร์มนี่ไม่รู้อะไรน้องเพชรไม่ให้เข้าใกล้เลยดูดูเนี่ยเขาจะด้อมๆ อยู่หลังเมียกับลูกไม่ให้น้องอาร์มเข้าใกล้เอาคุณคุยกับเขาสิคุณจะคุยอะไรกับน้องเพชรเขา เอาคุณบอกว่าคุณจะมีอะไรเคลียร์เอาคุณมาเคลียร์เลย
ตัวนี้ชื่ออะไรอ่ะ
น้องเพชร เพชรเป็นพ่อ นี่น้องพลอยเป็นเมียนั่นลูก
ลูกชื่ออะไรอ่ะ
น้อง <laughs> นู่นไปหา ตัวแสบนู่น เขาขอเคลียร์กับคุณเพชร เอาเคลียร์ดิเคลียร์ดิ นู่นน้องเพชรคนนู้นเขาอยากคุยอะไรด้วยเนี่ย
มามามา ไม่จิกได้ติ๋ม
แต่ข้าวสุกกินนะ
เอาอาหารมาให้แล้วนะอย่ามาจิกดิ อย่า
<laughs> หมดแล้วแตงโม
เพชร
ชอบแตงโม
เอาอาหารมาให้แล้วนะ
ชอบแตงโมมากเลยแหละ
อย่ามาจิกดิ
ว้ายว้ายลงแล้วฝนลงแล้วน้องอาม ฝนลงแล้ว
อาหารมาให้แล้วนะอย่าจิก
น้องอามเข้ามาตรงร่มนี่ก่อนฝนลงแล้วลูกหรือไม่สบายมาเข้ามามาอยู่ตรงนี้ อยู่ต้นนี้ลูกต้นนี้มันนี่ นี่ ต้นนี้คุมฝน แล้วเธอจะหนีห่างทำไมเล่า
เอ้า ก็มาจิกอะ
กลัวอะไรเล่า
มันจะจิกป้าเลยนะ
เอามันไม่จิกอ่ะ
ก็ผมกับป้าก็
ไม่จิกอ่ะ
โอ้ย ก็ผมกับป้าก็
มานี่
กับมันนี่
ไม่หนูมานี่นี่เร็วฝนลง
ไม่ได้
ได้
ไม่ได้
เร็วๆวิ่งเข้าหลบฝนแล้ว น้องอามาเร็วเข้าหลบฝนเร็ว
ได้ไงอ่ะ
มานี่คุณติด ฝนลงฝนลงนี่คุณเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้คุณยังเคลียร์กับน้องเพชรน้องพลอยไม่ได้นะคุณมาเคลียร์กับนกอีกแล้ว
กลับมาแล้วนะ เอ้า
เอายังไงแน่วันนี้ฝนตกนะคะ FC ฝนตกก็ต้องวิ่งเข้ามา
ทำไมอ่ะ
ฝนตกอ้าวแล้วในคนนี้ชื่ออะไรอ่ะ
นะ ชื่อติ๋มครับ
ชื่อติ๋ม
ครับผม
โอ้โห แล้วคุณ
ไงติ๋ม
แล้วทำไมถึงเรียกว่าติ๋ม
อ๋อ
ตัวเมียเหรอ
ไม่ใช่ครับผมก็ไม่รู้กันว่าเขาเพศอะไร แต่ผมก็ตั้งชื่อให้เขาไปงั้นแหละ
ฮะ ไม่แล้วคุณรู้ได้ไงตัวเมียตัวผู้คุณตั้งชื่อเนี่ยติ๋มเนี่ยมันต้องผู้หญิงดิ
พอดีว่าผมไม่ได้ตั้งเองครับ ชื่ออันแปลกประหลาดนี่ คือคุณโยชาโคตั้งให้ครับผม
อ้าวชื่อติ๋ม
ใช่ ไง
ติ๋มจ๋า
ติ๋ม เพื่อนติ๋ม ไง เนี่ยมองใหญ่เลยเนี่ยนะ
เนี่ย
อีกอย่างนะเขาเป็นคนที่
ไม่ มีลูกพี่อยู่นะ
แล้วก็
โยชาโคกับ
คนเนี้ยเขาเป็นคนที่ขี้เล่นมากเลยนะครับ
โกตองไม่อยู่
นี่คือเพื่อนผมชื่อติ๋มเขาเป็นคนที่ขี้เล่นมากเลย
ต อนนี้ไม่มีคนจะคุยด้วยแล้ว
ใช่แล้ว
คุยกับสัตว์แทนว่างั้นโอเคโอเค
แล้วเขาก็เป็นคนที่ห่วงเนื้อห่วงตัวมาก
อ้าวคุณรู้ได้ไง
อ้าวผมไป ผมจะจับตัวเขาเขาจิกผมเลย
ลองนี้ลองนี้ลองนี้อยากเห็น
เขาไม่อยากให้ผมแตะตัวเขา
ลองนี้ลองนี้
อ่ะ
แล้วทำไมที่กับน้องเพชรน้องพลอยไม่ยอมจับเขาล่ะ
เห็นไหมเห็นไหม เขาเป็นคนที่ห่วงเนื้อห่วงตัวมาก
อ๋อ อ๋อ
ไม่ให้ยอมให้ผมจับเลยเห็นไหม
ไม่ให้จับเลยว่างั้น
ใช่แล้วแต่พอปล่อยออกมาบินมาเกาะหัวผมเลยอ่ะ
เออ
แต่มันไม่ยอมให้ผมจับเพราะว่าเขาห่วงเนื้อห่วงตัวมาก
อืม กำลังสอนหัดพูดนะเดี๋ยวได้พูดเหมือนอันนี้กำลังสอนหัดพูด
แล้ว เดี๋ยวก็พูดได้แล้ว
ใช่เพราะว่าก่อนนี้น้องเพนเคสจะพูด ได้ นี่เราต้องสอนหัดพูด
เห็นไหมเห็นไหม เขาเป็นคนที่ห่วงเนื้อห่วงตัวมาก เนี่ยเขา อีกอย่างเขาเป็นคนขี้เล่นมากเลยถ้าปล่อยมาเนี่ยเขาจะบินเล่นกับผมมาก
อืม
คนเนี้ย เฮ้ยเมื่อกี้ไปคุยกับห่านมาแล้ว ทีนี้ก็มาคุยกับนกมั่งไงค่ะ
อืมมันปล่อยไม่ได้นะน้องคนนี้เออ
เพราะว่ามันยังไม่เชื่องมาก
เพราะว่าไอ้
ถ้าปล่อยไว้นะ
ตัวแสบเดินตลอดแล้วมันจะเข้ามาเล่นเปิดนกออกเลยแหละ
ใช่
แล้วก็จะเปิดเย็นกินทุกอย่างเลยเนี่ยนั่งกินนอนอยู่นี่เลย
ใช่ ตัวตึงในบ้านนี่แหละ
ใช่ปล่อยไม่ได้เข้ามาในนี้
จะชอบเข้ามา ใช่แล้ว
เขาเคยอยู่กับโกตองตรงนี้ไงเขาจะเข้า
เอาติ๋ม
หน้าประตูเนี่ยโกตอง
ไม่แน่เขาอาจจะมากินนกผมก็ได้
ใช่จับกินนกทำไงเนี่ย
จะ
ตายเลยโกตองเอาเล่นงาน
เล่นงานตัว
น้องอามแน่เลย
ไม่เขาจะเล่นงานตัวตึงคนนั้นเลย
<laughs> ไอตัวตึงไม่เท่าไหร่ดิตัวตึงไม่ค่อยรู้เรื่องอะไอคนที่อยู่เป้านี่แหละ
ไม่ แต่ว่าเขาฉลาดมากเลยตัวตึงคนเนี้ย
ทำไมอ่ะ
เอ้าเขาเป็นคนที่ฉลาดนะไม่
เอาก็ฉลาดไงเก่งไง
แล้วพี่เต๋อเขาจะมาว่าผมทำไมอ่ะ
อ่ะ <laughs> ใช่
เขาต้องว่าคนนั้นดิ เออ อะไร นะ
กินข้าวยัง น้องติ๋ม
กินแล้วกินแล้ว
น้องติ๋ม
นะเขาบอกว่ามาทำอะไรกัน
มาทำอะไรกัน
มาทำอะไรกัน
มาคุยกับคุณไงคุณติ๋ม
ใช่แล้วเนาะใช่แล้วติ๋ม
เมื่อกี้เราคุยกับ
ติ๋ม
น้องเพชรน้องพลอยแล้ว
แล้วทีนี้ก็มาคุยกับติ๋มไง นะงงงงอยู่นะ งงงคุณพูดอะไรกันวะ
<laughs> เออเออ
อย่างนะ ฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องนะเปล่า
อืม
บางทีผมก็ปล่อยมันออกมาเล่นมั่งแหละนะเขา
แต่ต้องปิดประตู
ใช่ต้องปิด
ใช่เพราะเขายังไม่
ถ้าไม่ปิดจะบินออกเลย
คล่องในบินออกไปแล้วซวย
ปิดแล้วต้องล็อกด้วยเพราะว่า
ฝึก ไม่เหมือนแพนเค้กแพนเค้กยังไม่ไปไหนเขาชินเขาเชื่องแล้วแต่นี้
เพราะใช่แล้ว
เพิ่งมาใหม่เพิ่งมาใหม่ ต้องให้เวลาฝึกเขาด้วยต้องฝึกเขาก่อน
เพราะ ผม พอผมปล่อยออกมาเล่นเนี่ยผมต้องปิดประตูก็ล็อกด้วยนะเพราะว่ามันชอบมีคนมาเปิดประตูอ่ะแล้วก็
ใช่ ใช่เขาเปิดมาพูดพลาดซวยเลย
ใช่นกบินออกไปเลย
ต้องล็อก
ผมชอบปล่อยมันออกมาบินเล่นไงให้มันแบบฝึกบินอ่ะ มัน นะอยู่แต่ในกรงมันก็ไม่ได้บินอ่ะให้มันปล่อยมันออกมาบินมาก เนี่ย แล้วก็ มันชอบบินมาเกาะหัวผมแล้วมันก็ขี้ใส่หัวผมด้วย
นั่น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 อ้าวโห
เห็นไหม มันชอบฝึกบิน
อุ้ยโชว์ด้วยโชว์
ไง
กระพือแม่กระพือปีกโชว์โห
เป็นไงล่ะ
แหมให้รู้ว่าตัวเองมีความสามารถว่างั้นเถอะ
ห้อยหัวขาเดียวด้วยนะ
เออ เออเออแหมมันก็โช
โชว์ดิ
ว์ตีปีกด้วยอ้า
โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
อ้า อ้าวอ้าวไม่ธรรมดา
โชว์หน่อยโชว์หน่อยดิโชว์หน่อย
ไม่ธรรมดา นี่น้องอามช่วงนี้ หาคนคุยไม่ได้นะไปคุยกับสัตว์แทนแล้วตอนนี้นะฮะเขาจะฝึกภาษาสัตว์ใช่ไหมลูก
วันวัน ใช่แล้วครับ
ว่าเขาพูดยังไงอะไรยังไงใช่ไหม
วันวันผมก็เล่นอยู่กับ เพื่อนติ๋มนี่แหละครับวันวัน
เหรออืม
เพราะว่าผมไม่รู้ว่าทำอะไรดีไง
อืมอืม
ก็เล่นกับติ๋มเนี่ย
เออ <laughs> กระจิ๋ม
อืมใช่
เออ เขาได้หัดพูดเก่งๆไงถ้าเราต้องหาคนพูดเก่งๆกับเขาถึงเวลาก็ต้องมาขูดลิ้นแล้วก็อะไรอ่ะใช้แหวนเนาะ
อืม
เล็มนั่นแหละแต่เขาคุยเก่ง
นี่ผมคุยกับติ๋มเนี่ย จนผมจะรู้ภาษานกนั้น
เออเอออ๋อรู้ว่าเขาทำไงพูดอะไร
ใช่แล้ว ใช่ผมจะเริ่มรู้ภาษานกแล้วนะ
อ๋อคุณก็เริ่มศึกษาว่างั้นเถอะ
ใช่ผมศึกษา
เนอะ
แล้วก็มีอีกตัวนะมีสองตัวอยู่ข้างนอกด้วยเพราะว่า
อืม อ่ากำลังอันนั้นกำลัง
ใช่ อันนั้นคือมัน
ยังเด็กอยู่
อันนั้น อันนั้นคือมันซื่อบื้อ
<laughs>
อันอีกตัวอีก
อันนั้นต้องฝึกอีกหน่อยหนึ่งเพราะว่าเห็นให้อาหารให้อะไรทางนี่อยู่
ใช่ อีกตัวหนึ่งมันซื่อบื้อั
ย งอ่อนอยู่ยังอ่อนอันนี้เก่งแล้วกิน
เก่งเก่ง
เม็ดทานตะวันแล้ว
เก่ง
อันนู้นยังใช้อาหารเหลวอยู่
ใช่เพราะว่า
ยังเด็กอยู่อันนั้น
มันซื่อบื้อไง ปล่อยออกมาบินเนี่ยมันก็บินชนนู่นชนนี่เนี่ยตัวนั้นอ่ะ ไม่ได้แต่ตัวนี้เก่ง อืม